เคยคิดบ่ว่าเรื่องการสื่อสารกับวิญญาณนี่ มันเป็นไปได้แท้วะ มื้อนี้เนาะเฮาจะมาล้มกันเรื่องนี่แหละ ตั้งแต่เรื่องของนักฮ้องสาวคนหนึ่งที่จู่ๆก็กลายมาเป็นร่างทรง ไปจนฮอดเหตุการณ์ที่แบบ โอ้ย วิญญาณฮากออกมาเป็นเลือด เฮามาลองสำรวจโลกของการเข้าทรงนำกันเบิ่งดูว่าสิเป็นแนวใด และคำถามใหญ่ๆเลยที่เฮาตั้งไว้ก็คือ คนเฮานี่สามารถสื่อสารกับโลกวิญญาณได้แท้ๆวะ อุ้ยเป็นคำถามที่แบบคาใจหลายคนมาแต่ดนแล้วเนาะ ก่อนอื่นหมดเนาะเฮามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า การเข้าทรงมันแม่นหยังกันแท้ ตามคำอธิบายของผู้ที่เพิ่นศึกษาเรื่องนี้โดยตรง คือหลวงพ่อเบาเอิงเพิ่นว่า มันบ่แม่นเรื่องหลิ้นๆเด้อ มันคือพิธีกรรมอันหนึงที่เชิญวิญญาณเข้ามา คือกลับมายืมร่างกายของคนเฮานี่แหละ เพื่อหยัง ก็เพื่อแสดงสิ่งที่เพิ่นจื่อได้ สิ่งที่เพิ่นฮู้ หรือบางเทื่อก็แม่นแต่อิทธิฤทธิ์ของเพิ่นออกมาให้คนเห็นกับตา ในมุมมองของคนที่เพิ่นเชื่อ การเข้าทรงนี้มันหลายกว่าพิธีกรรมธรรมดา มันคือกับว่าเป็นขัวต่อที่เชื่อมระหว่างโลกคนกับโลกวิญญาณเลย เป็นการเปิดประตูเพื่อสื่อสารกันโดยตรง อันนี้น่าสนใจหลาย หลวงพ่อเบาเอิง เพิ่นได้เว้าไว้ว่า การเชิญวิญญาณประทับร่างทรง เป็นวิธีเดียวที่เฮ็ดให้เห็นปรากฏการณ์ของวิญญาณได้ประจักษ์ชัดกว่าวิธีการอย่างอื่น เห็นบ่เพิ่นหมายความว่ามันเป็นวิธีเดียวเลย ที่เฮ็ดให้เฮาเห็นกับตาบ่แม่นได้ยินแต่คนเล่ามา มันชัดเจนที่สุดแล้ว บัดเนี้ยมีคนอาจจะคิดว่า เอ้า มันคือกับการสะกดจิตบ่คำตอบก็คือบ่คือกันเลย หลวงพ่อเพิ่นชี้แจงว่า การเข้าทรงน่ะ มันแม่นการกระทำของวิญญาณที่มาจากข้างนอกแท้ๆ แต่การสะกดจิตมันเกิดจากจิตใต้สำนึกของคนผู้นั้นเอง และที่สำคัญกว่านั้น การสะกดจิตต้องได้รับความยินยอมเสมอ แต่การเข้าทรง โดยเฉพาะกรณีที่เป็นเทพชั้นสูง เพิ่นอาจจะเข้ามาประทับร่างได้เลย โดยที่เจ้าของร่างอาจจะไม่สามารถขัดขืนได้ โอ้ น่าคิดเนาะ แน่นอนว่า เรื่องแบบนี้มันบ่แม่นว่าไผอยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้เด้อ มันมีกฎระเบียบของมันอยู่ มาเฮามาเบิ่งนำกัน โดยหลักๆแล้ว วิญญาณที่เชิญมาเข้าทรงได้หั่นมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งเฮาเอิ้นว่าวิญญาณธรรมดา อาจจะเป็นวิญญาณที่ยังติดค้างอยู่บ่อนใดบ่อนหนึ่ง หรือวิญญาณทั่วไปที่บ่ค่อยมีฤทธิ์เดชหลาย การสิเชิญวิญญาณกลุ่มนี้ต้องได้ขออนุญาตก่อน ส่วนแบบที่สองโอ้ อันนี้คือวิญญาณชั้นสูง หรือเฮาเอิ้นกันว่าเทพ เพิ่นจะมีฤทธิ์เดชหลาย สามารถให้โชคให้ชัยให้คำแนะนำ เบิ่งอนาคต หรือแม้แต่ປິ່นปัวพยาธิที่การแพทย์ปัจจุบันหาทางออกบ่ได้ แล้วคนที่จะเฮ็ดพิธีเชิญวิญญาณเด้ ต้องเป็นคนแนวใด โอ้ยบ่แม่นเรื่องง่ายๆเลย หนึ่ง. ต้องมีคุณธรรม คือต้องมีศีลรักษาคำเว้าบ่โลภมาก สอง. พลังจิตต้องแข็งแกร่ง เพราะต้องฝึกฝนจนสามารถส่งกระแสจิตไปเชิญวิญญาณได้ สาม. ก็ต้องมีความรู้ฮู้คาถาต่างๆบ่ว่าจะเป็นคาถาเชิญ หรือคาถาปิ่นปัว และสุดท้ายที่สำคัญหลาย คือต้องมีจิตใจที่หนักแน่น เพราะอาจจะต้องเจอเหตุการณ์แปลกๆ ที่เฮ็ดให้คนธรรมดาตื่นตกใจได้ เว้าเรื่องเหตุการณ์แปลกๆ มีเรื่องหนึ่งที่หลวงพ่อบ่าวเอิงเพิ่นเล่าให้ฟัง เป็นตาย้านขนาด มีครั้งหนึ่งวิญญาณที่มาเข้าทรงได้ฮากออกมาเป็นเลือด เลือดสดๆเลย เกือบครึ่งกระโถน คิดเบิ่งดู ถ้าเป็นเฮาอยู่ในเหตุการณ์สิตกใจส่ำใด บัดนี้หลวงพ่อเพิ่นแก้ไขสถานการณ์แนวใด เพิ่นก็เริ่มจากการสอบถามญาติพี่น้อง จนฮู้ว่า โอ้ ผู้ตายหันเสียชีวิตย้อนอาการฮากเป็นเลือดนี่แหละ เพิ่นก็เลยขอน้ำเปล่ามาจอกหนึ่ง แล้วก็เสกคาถาทิพยโอสถใส่เพื่อปิ่นปัววิญญาณตนนั่นโดยกง ผลที่ได้รับก็คือ หลังจากวิญญาณในร่างทรงดื่มน้ำมนต์นั่นแล้ว เพิ่นก็ก้มลงขอบใจ แล้วก็บอกว่าตอนนี้หายจากความทุกข์ทรมานแล้ว ส่วนโตคนที่เป็นร่างทรงกลับบ่เป็นหยังเลย อันนี้มันแสดงให้เห็นว่า การปิ้นปัวนี่ มันเกิดขึ้นกับวิญญาณแท้ๆ โอเค หลังจากที่เราฟังเรื่องทั่วไปมาแล้ว บาดนี้เฮามาลองฟังเรื่องจากประสบการณ์จริงของคนคนหนึ่งเบิ่ง เรื่องราวของเสียงเอิ้นของนักฮ้อง ตัวละครหลักของเฮาในเรื่องนี้ก็คือ คุณเจียว เพิ่นเป็นนักฮ้องสาวที่ทั้งสวยทั้งมีชื่อเสียง ในชีวิตนี้เพิ่นบ่เคยคิดมาก่อนเลย ว่าสิต้องมาพัวพันกับเรื่องการเป็นร่างทรง แต่จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด มันมาจากอาการป่วยแบบแปลกๆของแม่เพิ่น แล้วมันก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เกิดขึ้นกับตัวคุณแจ๋วเอง ที่คนอื่นมึงบ่เห็น เพิ่นเล่าว่า ข้อยรู้สึกแปลกๆ คือกับว่าหูมันตั้งขึ้น หนังหัวมันยืดออก คิ้วเลิกขึ้น แก้มกะปุ้งออก มันรู้สึกบ่สบายเลย นี่แหละคือสัญญาณทำอิฐที่บอกว่ามีบางอย่างที่บ่ธรรมดากำลังจะเกิดขึ้น จุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องก็คือตอนที่คุณแจ๋วพาแม่ไปวัดใหม่จำปาทอง พอแต่เจ้าอาวาสเพิ่นเห็นหน้าเท่านั้นแหละ เพิ่นทักขึ้นมาทันทีเลยว่า ในโตของแจ๋วมีของดีอยู่ แล้วเพิ่นก็ได้ชวนให้เข้าร่วมพิธีสำคัญ ซึ่งมันคือจุดที่ได้เปิดเผยชะตาชีวิตของเพิ่นไปตลอดกาล และของดีที่เจ้าอาวาสเว้าหั่นก็คือพ่อแก่หรือพระพรนฤษีซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ใหญ่ทางด้านศิลปะการแสดง หรือเฮาเอิ้นว่านาฏศิลป์ เว้าง่ายๆก็คือ เพิ่นเป็นวิญญาณชั้นครูที่ได้เลือกเอาคุณแจวเป็นฮ่างประทับทรง อันนี้ก็เลยเป็นคำตอบว่า เป็นหยังเวลาที่เพิ่นมาเข้าทรง คุณแจวจึงสามารถฟ้อนรำได้งามปานนั้น
จากจุดนั้น เรื่องราวทั้งหมดก็นำไปสู่เหตุการณ์ที่เป็นจุดสุดยอด นั่นก็คือวันที่เทพชุมนุม หรือวันไหว้ครูประจำปีของวัดนั่นเอง เฮาลองมานึกภาพตามเบิงว่าในคืนนั้นมีหยังเกิดขึ้นแด่ พิธีในคืนนั้นมีขั้นตอนของมันเนาะ ตอนค่ำๆ ผู้คนก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาจนเต็มศาลา เพิ่นได้กางเขตประรำพิธีศักดิ์สิทธิ์ไว้ บ่ให้คนบ่เกี่ยวข้องเข้าไป พิธีเริ่มต้นด้วยการสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย เวียนเทียนแล้วก็ฟังธรรมะ จุดที่สำคัญที่สุดก็คือตอนที่ผู้ประกอบพิธีกล่าวคำอัญเชิญเทพทุกชั้นฟ้า พร้อมกับเสียงดนตรีที่ดังกึกก้องขึ้น และตอนนั้นเองที่เหล่าร่างทรงเริ่มแสดงอาการต่างๆ ออกมา
และอย่าคิดว่าบรรยากาศมันสิเงียบๆ เด้อ บ่แม่นเลย มีวงดนตรีวงใหญ่บรรเลงเพลงประกอบพิธีหลายกว่าสิบเพลง เพื่ออัญเชิญเทพเจ้าโดยเฉพาะ
บาดนี้แหละคือช่วงเวลาที่เข้มข้นที่สุด บรรดาร่างทรงที่นั่งอยู่ในพิธี ก็เริ่มแสดงอาการแปลกๆ ออกมา บางคนลุกขึ้นฟ้อนรำในท่าทางที่คนธรรมดาเฮ็ดบ่ได้ ซึ่งคุณแจวนี่แม่นรำได้งามที่สุด บางคนแสดงท่าทางคือสัตว์ เช่น ลิง บางคนก็ฮ้องไห้โหยหวน ดิ้นไปดิ้นมา มีคนที่เว้าภาษาแปลกๆ ออกมา ที่เพิ่นเอิ้นว่าภาษาเทพ สูบยาเทื่อละหลายๆ มวนก็มี เคี้ยวหมากก็มี แฮงไปกว่านั้น บางคนมีอาการดื้อดึง บ่ยอมเข้าร่วมพิธี จนต้องได้ช่วยกันจับโตเข้ามา โอ้ย เป็นภาพที่วุ่นวายหลาย เฮาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนั่นแล้ว คำถามก็กลับมาคือเก่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี่ มันแม่นการพิสูจน์สิ่งที่ตาเฮาเบิ่งบ่เห็นได้แท้ๆ หวา สำหรับคนที่เพิ่นเชื่อมั่นศรัทธาเนาะ การเข้าทรงมันหลายกว่าเหตุการณ์แปลกๆ มันเป็นทั้งวิธีปิ่นปัว เป็นบ่อนพึ่งในการขอคำแนะนำ และสิ่งที่สำคัญที่สุด มันคือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนสำหรับเพิ่น ว่าโลกของวิญญาณนั้นมีอยู่จริง สุดท้ายนี้ บ่ว่าเฮาจะเชื่อหรือบ่เชื่อก็ตาม เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็พาให้เฮาคิดเนาะ ว่าพิธีกรรมต่างๆ เหล่าเนี้ย มันสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการลึกๆ ของมนุษย์เฮา ที่อยากจะเชื่อมต่อกับบางสิ่งบางอย่างที่มันใหญ่กว่าตัวเฮา ที่มันเหนือโลกของเฮาได้แนวใด เอาเป็นว่าก็ฝากไว้ให้คิดเบิ่งกัน